จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ช่อง เจ็ดHD และกรมพละศึกษา ร่วมกับน้ำนมถั่วเหลืองและกาซอย กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ
ก็คู่นี้ครับบอสโกพิทักษ์ครับพบกับเมืองพัทยาเจ็ดหรือบ้านหนองพังแคครับ
บอสโกพิทักษ์นี่ก็จาก จังหวัด
นครปฐม
นครปฐมครับเอาละครับนักกีฬาเดินลงสู่สนามนะครับ โรงเรียนบอสโกพิทักษ์นี่อยู่ในเกี้ยมสีเขียวนะครับที่คุณผู้ชมเห็นนั่นนะครับ
ครับ
ส่วนโรงเรียนเมืองพัทยาเจ็ดบ้านหนองพังแคนี่ก็อยู่ในชุดสีชมพูครับสีบานเย็นนะครับ
ครับ เอาครับ ดูครับว่าทีมใดจะได้เป็นฝ่ายเข้ารอบต่อไปครับ ยี่สิบนาทีรู้เรื่องครับ ไม่รู้เรื่องก็ต้องยิงจุดโทษแล้วนะครับแอดปุ้ย
ครับยังไงก็ต้องมีผู้ชนะครับ
ครับ
ไม่มีที่ว่างสำหรับผู้แพ้ครับรายการนี้
เอาครับจับไม้จับมือก่อนครับ
เอาละครับ ตอนนี้ลงยืนประจำตำแหน่งกันแล้วครับนักกีฬาทั้งสองทีม
ครับ
โรงเรียน บอสโกพิทักษ์ครับก็จะบุกจากซ้ายไปขวาครับ ทางหน้าจอ ไลฟ์ของเราเนี่ยครับ
ครับ
เมืองพัทยาเจ็ดครับจะได้เขี่ยแล้วยิงเลยแล้วตรงนี้ทักทายก่อนแม่ติดกองหลังครับ โอบอยพิทักษ์ครับ ได้ตั้งเกมขึ้นมา ดูครับ ตอนนี้ ไม่ร้อนเหมือนตอนช่วงกลางวันแล้วครับ
ครับ บอสโกพิทักษ์ก็พยายามจะ ขึ้นทางด้านซ้ายไม่ได้ย้อนหลังกลับมา ผมบอลสั้นๆครับ ให้มาตรงกลาง วางบอลไปข้างหน้าแต่ติดไปหน่อยครับแล้วก็แย่งบอลมา จังหวะนี้ล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับเล่นต่อครับผู้ตัดสินบอก ยังไงครับ วางบอลมาแต่ว่ายังติดอยู่ครับเอาครับเป็นโอกาสโต้ของเมืองพัทยาเจ็ดครับ หักหลบลูกนี้สวยครับแล้วให้มาลูกนี้งามครับงามครับยังไงครับยิงมีโอกาสยิงไหมยิงลูกนี้เข้าข้างตะข่ายครับ
โอ้ได้ทักทายก่อนแล้วครับ
ครับ
เมืองพัทยาเจ็ดครับ เป็นเบอร์เก้าครับชินภัทร กบสวัสดิ์ครับ ยิงลูกนี้มันเข้าข้างตะข่ายครับ
ครับ อ่าครับบอสโกพิทักษ์เปิดมาลูกนี้อ่าครับแม่จับบอลไม่ดีครับ แล้วก็เป็นเมืองพัทยาเจ็ดครับได้แล้วยังไงให้มาให้มาทางซ้ายครับ มาที่ธนพัฒน์ ธนพัฒน์ลากเข้ามาเองเลยครับแต่ว่ามันเลยไปนิดนึงครับโอ้โหผู้รักษาประตูรับไม่ได้
จังหวะไปกับบอลดีแล้วนะครับแต่มันยาวไปหน่อยครับนี่ครับ
ครับ
ลุยมาเองเลยครับ แต่แตะบอลจังหวะสุดท้ายมันลึกไปถึงผู้รักษาประตูครับ
ครับ แล้วยิงเลยครับลูกนี้แม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแล้วก็ให้ครับเป็นเมืองพัทยาเจ็ดจะได้บุกแล้ว เอาครับส่งมาด้านซ้าย ให้มาครับ ยังเล่นอยู่ด้านซ้ายครับลาดนาวีเปิดเข้าไปและลูกนี้โอ้โห ชาร์จลูกนี้สวยครับแต่ว่ามันไม่ตรงกรอบครับ
โอ้โหชินภัทรกบสวัสดิ์ครับ
ตั้ง ครับ
หน้าได้จริงๆครับลูกนี้เพื่อนวางไปให้แล้วดูครับแปรมันเหมือนผิดเหลี่ยมไปหน่อยครับ
ครับ
บอลมันโดนไม่เต็มครับ
โอ้ ถือว่าทำได้ดีครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับ แล้วก็เป็นบอสโกพิทักษ์ครับจะได้เปิดเกมเล่นครับแล้ววางบอลยาวมาเลยครับและเลยไปหมดครับ ถึงมือผู้รักษาประตู
สุพนัทครับ
ครับ
ของพลครับผู้รักษาประตูของเมืองพัทยาเจ็ดออกบอลมา
ครับ
ดูครับ นี่ครับได้บุกขึ้นมาแล้วเป็น ได้ไหมเรียบร้อยโอ้โหติดครับ ได้ยิงบริเวณจุดโทษครับแต่มันติดกองหลังครับ
แล้วมันโดนบล็อกไว้แหละครับแล้วก็เอาครับยังได้บอลอยู่ครับแหม
ใช่ครับ
นวดไว้หลายลูกแล้วครับเมืองพัทยาเจ็ดครับ โอ้โห
ได้ทักทายไปสองครั้งแล้วครับ
ครับ เอาครับ ส่งมาทางด้านขวา มองเพื่อนครับแต่ว่าหักกลับเข้ามา ตรงกลาง จับบอลไม่ดีครับ
รัฐพลลองเปิดเข้าไปอ้าวติดครับ
โอกาส อ่ะ ดูครับขวาครับ ขวามีและยังไงครับล็อกวนกลับมาแล้วแม่พยายามจะให้เพื่อนครับแต่ว่าลูกนี้ไม่ได้ครับเป็นลูกทุ่มของทางด้านบอสโกพิทักษ์ครับ
โอ้โหเรียกว่าเริ่มเกมมานี่ โรงเรียนเมืองพัทยาเจ็ดนี่ขึงเกมรุกฝ่ายเดียวเลยนะครับ
ครับ อ้าวเป็นขออภัยครับเป็นเมืองพัทยาเจ็ดได้ทุ่มนะครับ มันโดน คู่แข่ง เอาครับ ลากบอลเข้ามาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห มันมีสัญญาณก่อนหน้านี้แล้วครับลูกสองลูกครับ
เป็นราชดาวีแสงคำครับลูกนี้
แต่โอ้โหจนได้ครับ
คือพยายามมาหลายจังหวะครับลูกนี้ลอง รุยเข้ามาเองเลยครับแล้วเห็นช่องแล้วซัดเสาแรกเลยครับลูกนี้
โอ้โหครับ เสียบเสาไปเลยครับผู้รักษาประตูเลย
หมดสิทธิ์เลยครับ ชินแขวงวิเศษชัยชาญครับหมดสิทธิ์เซฟเลยครับผู้รักษาประตูของบอสโกพิทักษ์ครับ
ครับ อืมแล้ว อืมครับ เอาครับประตูแรกมาแล้วครับเกมเริ่มเปิดแล้ว
ครับ บอสโกพิทักษ์ครับ ยังตั้งเกมไม่ได้นะครับตั้งแต่ เริ่มเกมมานี่ แล้วก็โดนออกนำไปแล้วด้วย
ครับ วางมาแล้วโอ้โหมีหวัดเสียวเหมือนกันครับแต่ว่ามันยังไม่มีอะไรมากครับเลยไปหมด เอาครับออกมาทางด้านขวา เมืองพัทยาเจ็ดลากมาเองเลยครับแล้วก็เพื่อนมีตรงกลางแล้วก็ยิงเองครับแม่ ข้ามคานออกไปครับ
เป็นชินภัทรกบสวัสดิ์ครับ
ครับ
ดูครับ
ไม่หลายจังหวะครับชินภัทรเนี่ยโอ้โหถือว่าทำได้ดีหลายครั้งครับ
แหม พยายามจะปั่นครับแต่บอลมันไม่โค้งครับ
จะเปิดมาครับบอสโกพิทักษ์มันก็ไม่มีใครอีกครับแม่เลยมาถึงผู้รักษาประตูครับ
สุพนัทของพลครับผู้รักษาประตูของโรงเรียนเมืองพัทยาเจ็ดครับ พยายามจะแทงทะลุช่องให้เพื่อนครับแต่ติดครับ
ครับ ดาราวิทยานี่น่าจะของนราธิวาสนะครับมีหลายคนบอกนะครับ
อ่าครับ
เดี๋ยวต้องดูดูรายชื่อนะน่าจะรู้ทราบพอทราบกันอยู่ครับ อ่าครับ ยังไม่เห็นรายชื่อแล้วตอนนี้ยังไม่รู้นะครับ เอาครับได้บุกครับพัทยาเจ็ด
โอ้โห
โอ้
ทีปกรณ์ครับ
ครับ
คงประชาครับพยายามลุยเข้าไปเองครับ แต่บอลมาหลุดออกหลังไปเลยครับ
นี่ครับเปิดมามัน จังหวะมันไม่ได้แล้วครับเปิดมาก็ติดพัทยาเจ็ดเก็บหมดครับ
ผู้เล่นแดนบนของ โกบอยพิทักษ์นี่เก็บบอลไม่ได้เลยครับตอนนี้
ครับ
เหมือนเตะชนกำแพงเลยพี่นัท
ครับ
เตะไปแล้วก็เด้งกลับมาอีกแล้ว
ใช่ครับเอาครับยิงลูกนี้ ไม่ได้ครับแล้วก็ พัทยาเจ็ดได้บอลครับ บอสโก นี่ครับโค้ชครับ ผมดูกันนะฝั่งไหนครับนี่โค้ชของบอสโกพิทักษ์นะครับ อาจารย์ น่าจะสุรพันธ์ดาววิเศษหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะ
ครับ ขึ้นเกมมาครับ รัตพล รัตพลมองเพื่อนทะลุช่องนี้โอ้โหสวยมากครับหลุดมาแล้วลูกนี้มองข้างในมีไหมเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับ
เรียบร้อยครับ ก็ต้องบอกครับบุกมาแต่ละลูกนี่โอ้โห ได้ลุ้นหมดเลยครับ
เป็นชินภัทร กบสวัสดิ์ครับ
ครับ ดูครับ ณัฐณภัทรครับ เป็นฝ่ายส่งให้ครับ นี่ครับชินภัทรครับ นี่ครับบอสโกพิทักษ์ครับโค้ชแม่ยืนเครียดเลยครับ
แล้วก็ทีมพัทยาเจ็ดครับพอได้ประตูนี้ก็จะเหมือนจะแสดงการดีใจด้วยการคุกเข่าลงทั้งทีมเลยนะครับพี่นัท
ครับ บุกไม่ขึ้นจริงๆครับบอสโกเอาละครับเป็นโอกาสของบอสโกบ้างครับยิงลูกนี้ แม่แต่ว่าไม่ดีครับแล้วก็เป็นบอลของทางด้านเมืองพัทยาเจ็ดอีกครั้งครับ ยังอยู่ตรงกลางครับ ซ้ายนี่มีเพื่อนครับแต่ตักไปตรงกลางเลยลูกนี้สกัดออกหลังไปครับ เป็นลูกเตะมุมครับ ดูครับ ประตูที่สามจะเป็นของใครครับฝั่งบอสโกหรือจะเป็นเมืองพัทยาเจ็ดครับ
แต่บอสโกนี่คือตอนนี้นี่ขึงเกมลุกอยู่ฝั่งเดียวเลยครับ
โดนโดนขึงตลอดแล้วครับเพราะว่ามันบุกไม่ขึ้นนะแล้วก็จะเป็นประตูอีกแล้วครับแต่ว่าสกัดออกมาได้ ไม่รีบหรือเปล่าครับ พัทยาเจ็ดอ้าวออกไปอีกครับแม่
พอจะ โต้กลับก็บอลก็กลับมา เสียอีกครับ
ครับ
ยังไม่ได้ทำเกมรุกเลยครับ ครับลูกนี้เปิดโอ้โหแล้วโล่งเลยลูกนี้ ยังไงครับ ล็อกมาส่งมาเอาอีกแล้วครับลูกนี้ยิงโอ้โหไม่เหลือ
เรียบร้อยครับนี่ครับประตูที่สามครับ
ณภัทร
นะครับ
ใจจ้อยครับ
นี่ครับลงไปคุกเข่าครับ แสดงความดีใจแบบ เรียบๆครับ แม่ต้อง ต้องให้แอดต้นไปถามนะ สามศูนย์ครับณภัทรใจจ้อยครับ เอาครับยิงลูกนี้
ดูครับ เหมือนจะมีการเปลี่ยนตัวนะครับ
ครับ
บอสโกพิทักษ์ ต้องแก้เกมนะครับ ขึ้นมาทางขวาครับพัทยาเจ็ด ได้เปิดไหมลูกนี้ กลับมา เปิดมาลูกนี้แหม่ยาวไปหน่อยครับจับบอลแต่ยังได้อยู่เอาโดนสกัดออกไป กลับมาตั้งกันใหม่ครับ ออกมาทางซ้ายครับ รัตพล รัตพลเก็บบอลได้แล้วแตะบอลลอดขาลูกนี้สวยครับ ปรับเข้ากลางมาแล้วลูกนี้ได้ยิงไหมเรียบร้อยครับโอ้โห
ไปแล้วครับ สี่ประตูต่อศูนย์นี่ครับก็
เป็นราชนาวีแสงคำครับนี่ครับนั่งดีใจอีกแล้วครับ ดูครับเกมคือตอนนี้คือ บุกอยู่ฝั่งเดียวครับซ้ายทีขวาทีครับตอนนี้
ครับ
เมืองพัทยาเจ็ด
ในขณะที่บอสโกนี่บุกไม่ขึ้นเลยครับ
อืม
เปิดมาไม่เข้าเลยครับ เอาครับดูกันต่อไปครับว่าประตูแรกจะมาไหมครับ ฝั่งบอสโกครับจากนครปฐมครับ อ๋อนะครับ มีคนบอกนะครับว่าคุณยุทธิชัยครับ เมืองพัทยาเจ็ดนี่ฮาเลลูยา เอฟ ซี ครับ
อืม เป็นอะคาเดมี่ครับ
เราต้องหาดูกันแหละครับ
เอาละครับจะได้จังหวะส่องบ้างไหมครับ
ครับ
บอสโกพิทักษ์
เอาครับ ยังไม่ได้ส่องครับ จังหวะนี้พัทยาเจ็ดบุกขึ้นมาครับ ขอน้องๆทุกคนก็ทำเต็มที่แหละครับ เอาครับ เอาจังหวะนี้ทำได้ดีครับ ตัดบอลมาได้ แต่ว่ายังไม่ไปแดนหน้าครับ และยึกมา อ้าว คืนกลับหลังมาก่อนครับ และ ฝั่งขวานี่มีเพื่อนอยู่ครับ มาแล้วครับ แล้วยังไงครับ แม่ทำได้ดีครับ จังหวะนี้ และยิงลูกนี้ โอ้โห ติดอีกครับ
เอาละครับมันต้องอย่างนี้ครับต้องได้ยิงได้โต้บ้างครับ
ครับ
รับอย่างเดียวก็ไม่ไหวครับ
นี่ครับ ซัดเลยครับ นี่ครับ โอ้โห มีกองเชียร์ครับ นั่งคนเดียวเลยครับ น่าจะไปเชียร์ครับ ไหลหรือเปล่า
โต้กลับมาลูกนี้แหมยังดีครับดักไว้ได้
อ่าครับเป็นบอลของทางด้านเมืองพัทยาเจ็ดเปิดมาตรงกลางนี่เลยครับแล้วก็โอ้โหยังดีครับสกัดไว้ได้ครับบอสโกพิทักษ์ครับ
ชินครับรับไว้ได้ ชินจะเล่นยังไงครับเล่นสั้นหรือออกบอลยาวอ่าเล่นสั้นไหมเพื่อนวรสรครับวรสรมองแล้วเปิดขึ้นมาลูกนี้ก็ไม่ตรงเพื่อนอีกครับ เมืองพัทยาเจ็ดครับ ลากลุยเข้ามาตรงกลางลูกนี้โอ้โหโล่งเลยใส่ลูกนี้โอ้โหเสียบมุมดิกเลยครับลูกนี้
โอ้โห
แหมทั้งน้ำหนักทั้งทิศทางครับ มาครบครับ อือหือเป็นพีรพัฒน์สุขไก่ครับ
ครับ
โอ้โหยิงลูกนี้ นี่ครับแล้วแหวกมาเองเลยครับตรงกลางนี่มันโล่งแล้วก็ส่องลูกนี้มันโอ้โหพุ่งเสียบมุมเข้าไปเลยครับ
อย่างว่าครับไม่มีตัวประกบเลยครับก็ซัดด้วยซ้ายไปเลยครับนี่ฮะ
ใช่ครับ ชินแขวงวิเศษชัยชาญผู้รักษาประตูของ บอสโกพิทักษ์ที่หมดสิทธิ์ครับลูกนี้
ครับก็ เพื่อนไม่มาประกบครับนี่ครับกองเชียร์แล้ว อือหือ เอาครับ ลุ้นประตูแรกของบอสโกพิทักษ์กันครับ จะมาไหมครับ เอาครับโดนตัดไว้ได้อีกแล้วครับ
พีรพัฒน์ออกมา ทางขวาณภัทรณภัทรลองส่องลูกนี้แหมบอลมันออกไปครับ
เหลือเวลาการแข่งขันอีกประมาณหกนาทีครับตอนนี้ครับ เมืองพัทยาเจ็ดนำอยู่ห้าต่อศูนย์ครับ ดูครับบอสโกพิทักษ์ครับพยายามเล่นบอลฝั่งซ้ายครับแล้วยังไงครับไขว้มาให้โอเคครับ ทำได้ดีครับ ขวามีเพื่อนครับแต่ยังจะแทงไปฝั่งซ้ายก็ติดครับ
ครับขึ้นมาทางขวาครับเมืองพัทยาเจ็ด ก็เล่นแบบ ไม่รีบแล้วครับตอนนี้นำอยู่ห้าประตูต่อศูนย์
ครับ
แล้วเหมือนเข้าสนามจะมีรอเปลี่ยนตัวอยู่สองคนครับ
ครับ ก็ทางด้านของ เมืองพัทยาเจ็ดแล้วครับจะเปลี่ยนตัวครับ เอาครับยกมาลูกนี้ผู้รักษาประตูรับไว้ได้แล้วก็ออกบอลมาตรงกลางครับแล้วยังไงครับ จังหวะขึ้นเนี่ย ยังขึ้นไม่ได้ครับ
ก็พยายามต่อบอลสู้นะครับพี่นัทแต่มัน
ยัง ครับ
พอมันขึ้นไปถึงสักกลางสนามก็จะเสียบอลกลับมาอีกแล้ว
ครับ เนี่ยครับ
เนี่ยครับ
อาครับแต่ว่าได้ทำได้ดีครับลูกนี้ อาแต่ว่านี่แหละครับจังหวะสุดท้ายครับมันยังเข้าไม่ถึง โซนสุดท้ายของเมืองพัทยาเจ็ดเลยครับ
โอ้โหแล้วลูกนี้ หลุดมาเลยครับถึงเส้นหลังแล้วยังไงผู้รักษาประตูออกมามีเพื่อนไหมหน้าประตูแล้วอื้อหือ
อา ตัดสินใจได้ดีครับลูกนี้ครับ
เอาละครับได้ส่องแล้วลูกนี้แม่ super save ครับ แต่ยังครับยังไม่พ้นอันตรายครับ ยังไงครับ
บังไม่ดีเท่าไหร่ครับ จังหวะนี่ให้เขาเปิดง่ายแล้วก็ยิงง่ายนี่ลำบากครับ ผู้รักษาประตูเนี่ย ดูครับ นี่ครับ เอาครับ
ขวามีแต่ลองปั่นเองครับลูกนี้โอ้โห พีรพัฒน์สุขไก่ครับ
ตอนนี้เปลี่ยน นี่ครับ ดูจังหวะยิงกันนะครับ ทางด้านของเมืองพัทยาเจ็ด เปลี่ยนผู้รักษาประตูด้วยครับ แล้วก็เปลี่ยนผู้เล่นไปอีก สองสาม คนครับ
เวลาก็เหลือไม่ถึงสี่นาทีแล้วครับตอนนี้
เอาครับ
สารัตครับอ่าส่งเสียอีกครับ ดูครับแหม
นี่ครับ คืนมาให้ผู้รักษาประตูครับ นี่ผู้รักษาประตูใหม่ครับ เพิ่งเปลี่ยนลงมา ออกมาทางด้านซ้ายครับ ให้กับภูผาครับ เปิดมา โอ้โห เปิดมาดีด้วยครับ ยิงลูกนี้ โอ้โห ติดข้างครับ
โอ้นี่หลอกยิงเสาแรกเลยครับเนี่ย
ครับ
เป็นอัครชัยครับโคพิษครับ
นี่ครับ
นี่
เปิดบอลมาดีเหลือเกินครับ
พยายามจะยิงเสาแรกครับแต่บอลเข้าข้างตะข่ายครับ เปิดยาวมาครับบอสโกพิทักษ์ จับบอลแล้วก็ออกไปอีกครับ จับบอลไม่ดีครับตัดบอลมาได้ครับบอสโกพิทักษ์แต่ก็โดนแย่งกลับมาอีกครับ พีรพัฒน์ขึ้นมาทางซ้าย พีรพัฒน์มองใส่เองไหมพีรพัฒน์ฝากเพื่อนมาที่ ดูครับออกมาทางขวา จะได้จบไหมลูกนี้กลับมาแล้วเน่งๆคนเดียวโอ้โหลูกนี้ติดบล็อกครับ แหมพีรพัฒน์ครับยิงไปลูกนี้ติดบล็อกเต็มๆครับ
ครับ แล้วก็มาบุกใหม่อีกครั้งครับมีโอกาส
แล้ว ใส่ไหมลูกนี้ โอ้โห
ออกข้างไปครับ
นึกว่าหายไปแล้วครับ ธีรวัฒน์ครับ ใกล้ด่านกลางครับลูกนี้โอ้โห
ครับ นี่ครับ ยิงครับ โอ้โฮ
ลูกนี้
จังหวะ
จังหวะยิงติดบล็อกครับจังหวะแรก
ครับ เอาครับ ก็เปลี่ยนตัวเรื่อยๆครับ ทางด้านของบอสโกพิทักษ์อะ อยากจะให้นักเตะทุกคนได้มาซึมซับบรรยากาศการแข่งขันแหละครับ เอาครับ เบิ้ลมาจังหวะนี้ เคลียร์ไหม ยังไม่เคลียร์ครับ ขึ้นบอลมา ขวามีเพื่อนครับ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ให้ครับ โอ้โห เอาครับติดบ้างเหมือนกันครับวางบอลมาแล้วครับเอาครับเป็นโอกาสครับจังหวะนี้ใครโอ้โหแต่ช้ากว่านิดนึงครับ ทางด้านของสารัตน์วรนันการครับโอ้โห วิ่งช้ากว่าเพื่อนนิดหนึ่งครับ
เข้าสู่นาทีสุดท้ายแล้วครับดูว่าจะมี ลูกประตูสวยๆให้ชมกันอีกไหมครับ พยายามขึ้นมา เสียบอลนี่ครับ
ครับ
เราดูครับ เมืองพัทยาเจ็ดโต้มาตอนนี้สี่คนเปิดมาลูกนี้ว่ายังไงครับเรียบร้อยครับโอ้โห
ไปอีกประตูแล้วครับตอนนี้หกต่อศูนย์ครับ
ครับ หกต่อศูนย์ครับเป็นเบอร์หกครับธีรวัฒน์ ใกล้ด่านกลางครับ
ครับ
เป็นตัวสำรองที่ลงมาครับ
ก็มีคนให้ข้อมูลนะครับว่า เมื่อก่อนฮาเลลูยา เอฟ ซี ครับเมื่อก่อนสนับสนุนทีมโรงเรียนแสนสุขครับพอยิงประตูได้จะต้องนั่งลงขอบคุณพระเจ้าครับ
โอ้
พระเจ้าอยู่ข้างเราครับฮาเลลูยาครับ ขอบคุณสำหรับข้อ
ขอบพระคุณข้อมูลครับ
อ่าสำหรับข้อมูลนะครับขอบคุณครับ
อ่าครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับ
ก็สรุปว่าโรงเรียนเมืองพัทยาเจ็ดบ้านหนองพังแคเอาชนะบอสโกพิทักษ์ไปหกประตูต่อศูนย์นะครับ
ต้นกับพี่นัทป่ะ เพราะพี่นัทยังไม่ได้พัก ใครจะพัก โอเคงั้นต้นอยู่สอง
เอาครับ ก็จบไปครับ เหลืออีกสองคู่นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วครับ ทั้งสองทีมนะครับ มาดูไฮไลท์กันหน่อยครับ นี่ครับ ก็ เรียกว่า ค่อนข้างจะเหนือกว่าครับ พัทยาเจ็ดครับ
บอกเพื่อนออกหน้า เก้า เก้า
นี่ครับ
แต่ละลูก
ครับ เกมบุกดีครับ ก็เรียกว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่น่าจับตามองครับ เมืองพัทยาเจ็ด คู่ต่อไปเนี่ย นาราวิทยาครับ พบกับเซนต์ดอมินิกครับ
เอาครับยังเหลืออีกสองคู่ที่เหลือครับให้ได้รับชมกันครับในสนามจุฬาลงกรณ์แห่งนี้ครับเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยครับ
ครับ
ฟุตบอลนักเรียนเจ็ดคนแชมป์กีฬา เจ็ดHD แชมป์ครับ สองพันยี่สิบห้า ร่วมเชียร์โดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่ายาดมตราโบแดงเสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬาโวล โรงพยาบาลบางประกอบหนึ่ง
ประกันภัยไทยวิวัฒน์ พี เอ็ม ซี ยู ศูนย์กีฬาแห่งกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บักกะบู ดอท ที วี และบักกะบูช็อปครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ